สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ช่อง washi_ann ก็จะมาอ่านหนังสือเสียงผึ้งและแมลงเศรษฐกิจกันต่อนะคะค่ะ EP นี้เราจะเริ่มต้นกันที่เทคนิคการเลี้ยงและการจัดการเลี้ยงผึ้งโพรงค่ะ 1. ลักษณะทั่วไปและวงจรชีวิตนะคะผึ้งโพรง Apis cerana เป็นผึ้งพันธุ์ของเมืองไทยชนิดหนึ่งที่มีอยู่ในทุกภาค ซึ่งในธรรมชาติของผึ้งโพรงจะทำรังด้วยการสร้างรวงซ้อนเรียงกัน อยู่ในโพรงไม้หรือโพรงหิน โดยมีปากทางเข้าออกค่อนข้างเล็ก เพื่อป้องกันศัตรูจากภายนอก แต่ภายในจะมีพื้นที่กว้างพอให้ผึ้งสร้างรวงได้ ผึ้งโพรงเป็นผึ้งที่มีอัตราการแยกรังค่อนข้างบ่อย และจะทิ้งรังเดิมเมื่อสภาวะแวดล้อมไม่เหมาะสม เช่น ขาดแคลนอาหาร และมีศัตรูรบกวน ฉะนั้นการเลี้ยงผึ้งโพรงให้ประสบความสำเร็จนั้น ผู้เลี้ยงจะต้องมีใจรักอดทน มีเวลา มีความรู้เรื่องชีววิทยา พฤติกรรมของผึ้ง การจัดการรังผึ้ง และอาศัยประสบการณ์ในการเลี้ยงผึ้ง เพื่อจะได้จัดการรังผึ้งได้อย่างมีประสิทธิภาพ และประสบความสำเร็จต่อไปค่ะ นี่ก็จะเป็นวงจรและวรรณะของผึ้งโพรงเหมือนกับผึ้งพันธุ์เลยนะคะ ก็จะมีนางพญาผึ้งงานแล้วก็ผึ้งตัวผู้ค่ะ 2. การเตรียมการก่อนเลี้ยงผึ้งโพรง การเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับการเลี้ยงผึ้งโพรงมีรายละเอียดดังนี้คือ 2.1 การเริ่มต้นเลี้ยงผึ้งโพรงนะคะ เป็นสิ่งที่ง่ายมากสำหรับผู้ที่สนใจ พบว่าผึ้งดังกล่าวอาศัยอยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยอยู่แล้วสำหรับสถานที่ที่มีแหล่งอาหารของผึ้งอุดมสมบูรณ์จะพบผึ้งอาศัยอยู่ การเริ่มนำผึ้งมาเลี้ยงเราสามารถดำเนินการได้3วิธีคือ 2.1.1 การซื้อผึ้งมาเลี้ยงนะคะ เป็นวิธีการที่สะดวกและรวดเร็วแต่ต้องลงทุนมาก การซื้อผึ้งมาเลี้ยงเป็นวิธีหนึ่งในการจัดหาผึ้งมาเลี้ยง มีข้อพิจารณาดังต่อไปนี้คือ สภาพความสมบูรณ์ของผึ้ง ผึ้งที่ซื้อมาเลี้ยงต้องตรวจดูว่ามีจำนวนประชากรพอสมควรหรือไม่นะคะ ผึ้งที่สมบูรณ์จะต้องมีตัวอ่อนน้ำผึ้งและเกสรเพียงพอ เพื่อป้องกันการหนีรังค่ะ ช่วงระยะเวลาการซื้อซึ่งนับว่ามีความสำคัญมากควรพิจารณาซื้อผึ้งในช่วงที่ดอกไม้ตามธรรมชาติชุกชุมนะคะ เป็นช่วงที่ผึ้งอยู่กับที่ไม่หนีรัง จากการศึกษาพบว่าในช่วงปลายเดือนเมษายนจนถึงเดือนตุลาคม เป็นช่วงที่ผึ้งหนีรังน้อยที่สุดค่ะ 2.1.2 การล่อผึ้ง การล่อผึ้งเป็นวิธีการที่ดีที่สุดในขณะนี้ รังที่เหมาะสมในการล่อผึ้งควรทำจากไม้เก่าๆ หรือทำด้วยใบหรือทางมะพร้าว ในทำเลที่ล่อเหมือนกัน ผึ้งจะเข้าอยู่อาศัยในรังที่ทำด้วยใบหรือทางมะพร้าวมากกว่า ส่วนรังล่อที่ทำด้วยทางมะพร้าวนั้นมีข้อเสียตรงที่ว่า เมื่อนำรังล่อไปวางไว้นานๆ ในขณะที่ผึ้ง ยังไม่เข้าไปอยู่อาศัยนั้นนะคะ มักจะมีมดดำและมดชนิดอื่นๆ เข้ามาทำรังอาศัยทำให้ผึ้งไม่เข้าอยู่อาศัยค่ะ ข้อควรคำนึงถึงการล่อผึ้งนะคะ แหล่งที่มีอาหารสำหรับผึ้งและมีผึ้งอาศัยอยู่ เช่น ในสวนมะพร้าว สวนเงาะ ทุเรียน กาแฟ ชมพู่ สถานที่ล่อต้องเป็นที่ร่มรื่นและใกล้แหล่งน้ำ เสาควรใช้ไม้ ความสูงของเสารังล่อควรอยู่ในระดับประมาณ 1 เมตร และใช้ผ้าชุบน้ำมันเครื่องพันรอบเสาเพื่อป้องกันมดแดง ตรวจดูรังล่อสม่ำเสมอเพื่อไม่ให้มดแมลงสาบ แมงมุมนะคะ ปลวกและศัตรูอื่นๆเข้าไปในรังล่อค่ะ เลือกสถานที่ที่มีการคมนาคมสะดวกสามารถเดินทางเข้าไปในบริเวณลานเลี้ยงได้ทุกเวลา และใช้เวลาในการเดินทางไม่นานจนเกินไป การเตรียมรังล่อผึ้งนะคะ การเตรียมรังล่อผึ้งโพรง ก่อนที่จะนำไปวางล่อผึ้ง ณ สถานที่ที่เตรียมไว้จะต้องเตรียมไข่ผึ้งโพรงที่บริสุทธิ์ในการทาฝารังผึ้งเก่าๆ โดยวิธีการทาดังนี้ค่ะ วิธีการที่1นะคะ นำไข่ผึ้งบริสุทธิ์มาต้มด้วยไฟความร้อนอ่อนๆ พอไข่ผึ้งร้อนละลาย และเอาแปรงสีฟันหรือแปรงอะไรก็ได้ ชุบไข่ผึ้งที่ละลายแล้วไปทาที่ตรงกลางฝารัง ด้านใน มีความกว้างประมาณ 1/3 ของฝารัง วิธีการที่2 นำฝารังผึ้งโพรงไปลนไฟเพื่อให้ไม้ฝารังร้อนแล้วเอาไข่ผึ้งบริสุทธิ์ทากลับไปกลับมา ตรงกลางฝารังด้านในกว้างประมาณ1ฝ่ามือ 2-3 ครั้งวิธีการที่3 นำฝารังผึ้งโพรงมาถูด้วยไข่ผึ้งบริสุทธิ์บริเวณตรงกลางฝาด้านในกว้างประมาณ1ฝ่ามือค่ะ 2.1.3 โดยการบังคับผึ้งเข้าคอนคือการนำผึ้งที่อาศัยอยู่ตามโพรงไม้โพรงหินหรือซอกหิน หรือกำลังอพยพเกาะรวมกลุ่มกันบนกิ่งไม้ นำมาตัดรวงบังคับเข้าคอนแล้วนำไปวางเลี้ยงในกล่องเลี้ยงผึ้งที่เตรียมไว้ โดยการตัดรวงผึ้งในรังผึ้งมาใส่ในคอนผึ้ง หลังจากนั้นก็จับนางพญาผึ้งนะคะใส่กลักและพยายามปัดตัวผึ้งเข้าในรังใหม่ให้มากที่สุด ผึ้งงานนะคะจะเข้าในรังใหม่ตามนางพญาผึ้ง ทิ้งไว้ 2-3 วันจึงปล่อยนางพญาผึ้งจะได้รังใหม่มา1รังค่ะ 2.2 วิธีการเลี้ยงผึ้งโพรงมี2รูปแบบนะคะ 2.2.1 การเลี้ยงผึ้งโพรงแบบสมัยเก่าการเลี้ยงแบบนี้ส่วนใหญ่จะเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมไม่ค่อยมีเวลาให้กับผึ้งมากนัก วัสดุที่ใช้เลี้ยงจะเป็นวัสดุที่หาง่ายในท้องถิ่น มีลักษณะเป็นโพรงไม้ เป็นโพรงให้ผึ้งเข้าอยู่อาศัยได้ เช่นโพรงไม้โอ่งไห กระบุง ท่อซีเมนต์ และชายคาบ้าน ซึ่งมีสภาพใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุด ต่อมาเมื่อวัสดุเหล่านี้หายากขึ้นจึงใช้กล่องไม้หรือรังไม้แทน ทำให้สะดวกต่อการตัดน้ำผึ้ง การเลี้ยงผึ้งแบบนี้นะคะลงทุนน้อยแต่ก็ได้ผลผลิตน้อยด้วย การเลี้ยงผึ้งแบบเก่านี้ ช่วงเก็บผลผลิตจะตัดเอาทั้งน้ำผึ้งและตัวอ่อนติดไปด้วยครั้งเดียวทั้งรัง ทำให้ผึ้งตัวอ่อนตายไปด้วยค่ะ 2.2.2 นะคะ การเลี้ยงผึ้งโพรงแบบสมัยใหม่ เป็นการเลี้ยงผึ้งโพรงในรังผึ้งและคอนที่ดัดแปลง จากรังผึ้งและคอนที่ใช้เลี้ยงผึ้งพันธุ์ รังผึ้งจะบรรจุคอนได้ 7 คอน การเลี้ยงผึ้งโพรงที่มีรังผึ้งและคอนมาตรฐานนี้ จะสามารถจัดการรังผึ้งได้สะดวกขึ้นและได้ผลผลิตน้ำผึ้งมากขึ้นด้วยค่ะ 2.3 อุปกรณ์ในการเลี้ยงผึ้งโพรง หีบหรือรังเลี้ยงผึ้งมาตรฐานประกอบจากไม้ที่มีน้ำหนักเบา ไม่ยืดไม่หดและไม่โค้งบิดงอ ปัจจุบันใช้ทางมะพร้าวมาทำรังผึ้งโพรง และใช้เป็นรังล่อผึ้งโพรง ซึ่งมีความจำเป็นมาก ผู้เลี้ยงผึ้งโพรงจะต้องใช้รังล่อควบคู่ไปกับการเลี้ยงตลอดเวลา ทั้งนี้เพื่อป้องกันผึ้งหนีรังหรือผึ้งแยกรังนะคะ ขนาดรังล่อไม่จำกัดขนาดแล้วแต่ผู้เลี้ยงจะกำหนดขนาด แต่ถ้าหากสามารถทำได้เท่ากับรังเลี้ยง เพื่อใช้ทดแทนกันได้เมื่อรังเลี้ยงไม่พอนะคะ คอนผึ้ง เป็นส่วนที่สำคัญที่จะยืดรวงผึ้งและการเลือกไม้ ที่มาทำคอนควรเป็นไม้ที่มีความแข็งแรง สามารถตอกตะปู และมีความคงทนในการใช้งานขนาดของคอนมาตรฐานนะคะ ที่ใช้ในผึ้งโพรงประกอบด้วยไม้4ชั้น คือด้านบนด้านล่างอย่างละ1ชิ้น และด้านข้าง2ชิ้นค่ะ รังล่อผึ้งโพรงมีความจำเป็นมาก เพราะต้องใช้ควบคู่กับการเลี้ยงตลอดเวลา เพื่อป้องกันผึ้งหนีรังหรือแยกรัง รังล่อต้องเปิดทุกด้าน ยกเว้นฝาด้านบน ขนาดรังล่อควรทำให้มีขนาดเท่ากับรังเลี้ยงนะคะ ชุดป้องกันผึ้งต่อย การเลี้ยงผึ้งโพรงโดยทั่วไปเราจะใช้ชุดง่ายๆที่มีอยู่คือกางเกงขายาวเสื้อแขนยาว และอาจจะใช้หนังยางรัดที่ปลายขากางเกงและปลายแขนเสื้อเพื่อป้องกันผึ้งมุดเข้าไปต่อยส่วนในของร่างกายนะคะ โดยการบางครั้งจะมีถุงมือยางหรือหนังที่หนาสวมมือป้องกันผึ้งต่อยทุกครั้งค่ะ หมวกกันผึ้งต่อยใช้วัสดุที่มีอยู่ในพื้นบ้านก็คือใช้ตาข่ายถี่ที่ผึ้งลอดเข้าไม่ได้มาทำเป็นหมวกครอบศีรษะ โดยด้านล่างใช้ผ้าเย็บยาวลงมาให้ปิดช่วงลำคอไว้ ด้านหน้าทำเป็นตาข่ายสีดำช่วงระหว่างตาเพื่อให้สามารถมองเห็นได้ชัดเจนเมื่อต้องการปฏิบัติงานในการเลี้ยงผึ้งค่ะ แปรงปัดตัวผึ้งเป็นแปรงที่มีขนอ่อนนุ่มไม่ทำอันตรายผึ้งใช้สำหรับปัดผึ้งลงในรังหรือในช่วงเก็บน้ำผึ้งและช่วงตัดผึ้งเข้าคอนนะคะ เครื่องพ่นควันสยบผึ้ง สโมเกอร์ เป็นเครื่องมือสำคัญที่นักเลี้ยงผึ้งทุกคนจะต้องมีและนำไปใช้ทุกครั้งเวลาทำงานอยู่กับรังผึ้งค่ะ กลักขังนางพญาทำด้วยตาข่ายอลูมิเนียมมีขนาดเท่ากับ กล่องไม้ขีดนะคะ ใช้สำหรับจับผึ้งนางพญาขังไว้เวลาตัดผึ้งเข้าคอนค่ะ มีดใช้มีดคัตเตอร์หรือมีดปลายแหลมนะคะสำหรับใช้ตัดรวงผึ้งเข้าคอนค่ะลวดสแตนเลสนะคะเป็นลวดสแตนเลสขนาดเล็กสำหรับใช้ขึงคอนยึดรวงผึ้งช่วงที่ตัดผึ้งเข้าคอนนะคะ ไข่ผึ้งใช้สำหรับทาฝารังหรือข้างกล่องผึ้งนะคะเพื่อล่อให้ผึ้งเข้ารังล่อนะคะ อุปกรณ์อื่นๆเช่นภาชนะสำหรับใส่รวงผึ้งและน้ำผึ้ง ยางเส้นใช้สำหรับรัดรวงผึ้ง เมื่อตัดรวงผึ้งเข้าคอนใช้จำนวน2เส้นต่อ1คอนถังพักน้ำผึ้งและอุปกรณ์ช่างเช่นค้อนตะปูคีมเลื่อยกรรไกรยาหม่องค่ะ ค่ะต่อไปค่ะการจัดการเลี้ยงผึ้งโพรงนะคะ 3.1 การจัดการภายในรังผึ้ง 1. เวลาที่ทำการตรวจเช็คควรเป็นช่วงเช้าหรือในตอนเย็นมีอากาศแจ่มใสท้องฟ้าปลอดโปร่งไม่ร้อนการตรวจเช็คในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ผึ้งไม่ดุค่ะ 2. ความถี่ในการตรวจเช็คถ้าทำการตรวจเช็คบ่อยครั้งเป็นการรบกวนผึ้งทำให้ผึ้งตื่นตกใจควรตรวจเช็คทุก10วันต่อครั้งค่ะการตรวจเช็ครังผึ้งนะคะแบ่งออกเป็น การตรวจภายนอกรังดูปากทางเข้าถ้าผึ้งงานสุขภาพดีจะบินเข้าออกจากปากทางอย่างสม่ำเสมอและมีเกสรติดมาข้างหลังค่ะติดมาที่ขาหลังค่ะ หน้ารังสะอาดไม่มีฝุ่นหรือหยากไย่สกปรกนะคะไม่มีศัตรูรบกวนเช่นมดค่ะการตรวจภายในรังก่อนเปิดรังควรพ่นควันเบาๆ เข้าทางปากรังนะคะถ้าผึ้งไม่แตกตื่นก็ไม่ควรพ่นควันนะคะ การใช้เครื่องพ่นควันควรใช้พอประมาณเท่าที่จำเป็นการพ่นควันไม่ควรให้ถึงตัวผึ้งและไม่ร้อนจนเกินไปค่ะ การตรวจดูปริมาณผึ้งนะคะ จำนวนประชากรกับจำนวนคอนจะต้องมีความสมดุลคือปริมาณผึ้งควรเกาะเต็มทุกด้านของคอนถ้าผึ้งแน่นเกินไปแสดงว่าผึ้งต้องการที่อยู่เพิ่มแต่ถ้าว่างเกินไปควรลดจำนวนคอนให้น้อยลงพอดีกับจำนวนประชากรถ้าหากผึ้งสมบูรณ์ดีมีพืชอาหารในช่วงนั้นสมบูรณ์ควรเสริมคอนเปล่าไว้ให้ผึ้งงานสร้างหลอดรวงสังเกตจากที่ผึ้งงานจะสร้างไข่ผึ้งขาวๆหลังคอนค่ะ การตรวจดูนางพญานะคะการวางไข่การสร้างหลอด และสภาพของนางพญาการตรวจดูการเก็บน้ำหวานและเกสร ผึ้งโพรงจะมีตัวอ่อนเกสรน้ำหวานรวมอยู่ในรวงเดียวกันแต่น้ำหวานจะอยู่ ด้านบนของคอนนะคะการตรวจดูศัตรูผึ้งค่ะ โรคผึ้งโพรงนับว่าเป็น ผึ้งที่ไม่ค่อยมีโรคนะคะ ไม่ค่อยมีโรครบกวนและพบโรคของผึ้งโพรงน้อยมาก ถ้าพบโรคผึ้งควรนำคอนนั้นไปทำลายโดยการเผาทิ้งเช่นโรคแซกบรูท ส่วนสัตว์ศัตรูที่ควรตรวจเช็คก็คือผีเสื้อกินไข่ผึ้งมดแดงแมลงสาบแมงมุมตัวต่อถ้าพบควรทำลายเสียค่ะ การตรวจดูสภาพรวงรังผึ้ง รวงผึ้งที่มีสภาพเก่าสีจะดำควรตัดทิ้งไปหรือสภาพรังที่ผึ้งสร้างไม่เป็นระเบียบควรคัดออกหรือตัดแต่งใหม่นะคะ 3.2 เทคนิคการรวมรัง บางครั้งผึ้งที่เลี้ยงเกิดขาดนางพญาหานางพญาใหม่ไม่ทันโดยเฉพาะผึ้งโพรงที่ล่อมาได้มีประชากรไม่มากพอนะคะหรือรังผึ้งที่ไม่สมบูรณ์ควรที่จะรวมรังให้เป็นรังเดียวมีความแข็งแรงพอที่จะได้รับน้ำหวานในช่วงที่ดอกไม้กำลังจะบานในการรวมรังใช้เทคนิคดังนี้ค่ะ รังผึ้งที่จะรวมกันควรขนย้ายมาไว้ใกล้ๆกันทำลายนางพญารังที่ไม่สมบูรณ์ล่วงหน้า1วันนะคะ ในกรณีที่มีนางพญาทั้งสองรังค่ะ นำผึ้งทั้งสองรังมารวมกันทันทีโดยฉีดพ่นน้ำหวานให้ทั่วรังผึ้งทั้งสองรังค่ะ ควรปฏิบัติงานในช่วงเย็นหรือพลบค่ำนะคะข้อควรระวังในการรวมรังอย่านำรังผึ้งที่เป็นโรคและศัตรูที่สำคัญของผึ้งมารวมกับรังอื่นๆนะคะ 3.3 เทคนิคการสร้างความแข็งแกร่งให้ผึ้งแต่ละรังค่ะ ปัจจัยที่สำคัญในการเสริมสร้าง รังให้ผึ้งนางพญามีการวางไข่และเสริมสร้างประชากรให้มากขึ้นต้องมีปัจจัยต่างๆคือ มีเกสรดอกไม้พอเพียงโดยธรรมชาติมีมากพอถ้าไม่มีควรให้เกสรเทียม มีน้ำหวานจากดอกไม้มีนางพญาที่มีคุณภาพดีสถานที่เลี้ยงดีทำเลดีสภาวะอากาศเอื้ออำนวยมีการจัดการดีหมายเหตุเกสรธรรมชาติที่สำคัญเช่นดอกข้าวโพดดอกข้าวดอกไม้ป่าหลายชนิด ดอกบัวดอกไม้ราบดอกวัชพืชและดอกมะพร้าวเป็นต้นค่ะ วิธีการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้ผึ้งแต่ละรัง การรวมรัง โดยการเสริมตัวอ่อนที่ปิดฝาแล้วนะคะซีลบรอด จากรังสต็อกไว้แยก โดยการสลับรังทำให้ผึ้งอ่อนแอแข็งแกร่งขึ้นและควรทำในตอนกลางคืนหรือพลบค่ำจะช่วยแก้ไขปัญหารังใกล้เคียงต่อสู้แย่งน้ำผึ้งนะคะ 3.4 เทคนิคการแยกรังตามปกติผึ้งโพรงจะมีการแยกรัง 1-6 ครั้งต่อปีการแยกรังเป็นการอยู่รอดอย่างหนึ่งของผึ้งโพรงผู้เลี้ยงผึ้งสามารถทำได้โดยการให้ผึ้งแยกรังเลียนแบบธรรมชาติและจับผึ้งมาเลี้ยงซึ่งวิธีการนี้เป็นวิธีที่มีขั้นตอนมากในการปฏิบัติงานนะคะ การแยกรังผึ้งสามารถแยกได้2วิธีคือ นางพญาตัวใหม่กับหลอดนางพญาจะแยกหลอดนางพญาไว้ที่ เลี้ยงผึ้งเดิมนะคะแล้วแยกผึ้งงานกับนางพญาตัวเก่าไป หรือจะให้นางพญาอยู่กับที่แยกหลอดไปใน ทางปฏิบัติที่กล่าวมาแล้วซึ่งมีผลไม่ต่างกันซึ่งผึ้งสามารถเจริญเติบโตได้และพัฒนาต่อไปได้เป็นปกติถ้าอาหารผึ้งสมบูรณ์ผึ้งจะสามารถพัฒนารังให้สมบูรณ์ค่ะ การแยกรังควรปฏิบัติดังนี้ รังผึ้งที่ควรแยกเป็นรังผึ้งที่สมบูรณ์มีหลอดนางพญา ลานเลี้ยงควรมีผึ้งตัวผู้เพียงพอ คัดเลือกหลอดนางพญาที่สมบูรณ์ไว้ 2-3 หลอด ช่วงนางพญาใกล้จะแยกรังประมาณ 2-3 วันแยกผึ้งออกเป็น 2 พวก จะแยกนางพญาไปหรือหลอดนางพญาไปก็ได้ ให้รังหนึ่งอยู่กับที่อีกรังหนึ่งให้หันคนละทิศเว้นระยะทางพอสมควร หลังจากนั้นดูแลจัดการด้านต่างๆในการตรวจเช็คผึ้งทุก 10 วันจนกว่าผึ้งจะสมบูรณ์ตามปกติค่ะ 3.5 การล่อผึ้งควบคู่กับการเลี้ยงนะคะ การเลี้ยงผึ้งโพรงปัญหาที่สำคัญคือผึ้งหนีรัง ผู้เลี้ยงไม่สามารถเพิ่มปริมาณผึ้งได้ตามความต้องการ และไม่สามารถคงสภาพผึ้งที่มีอยู่ให้เท่าเดิมได้ ผึ้งอพยพไปตามแหล่งอาหารแต่ละฤดูกาล การล่อผึ้งควบคู่กับการเลี้ยงผึ้งพบว่าผึ้งที่หนีรังแยกรังและผึ้งป่าตามธรรมชาติจะอพยพหนีรังแยกรังหรือหารัง จะไปเข้ารังล่อนะคะปริมาณผึ้งที่เลี้ยงไว้จะมีผึ้งทดแทนจากการล่อและจะมีปริมาณน้ำผึ้งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากการทดลองมีผึ้งเพียง10รัง ปัจจุบันมีผึ้งประมาณ100กว่ารังฉะนั้นการเลี้ยงผึ้งโพรงควรมีการล่อควบคู่กันไปด้วยค่ะ 3.6 การจัดการเลี้ยงผึ้งนางพญานะคะผึ้งนางพญาที่ดีเป็นหัวใจการเลี้ยงผึ้งซึ่งมีคุณสมบัติดังนี้ค่ะ วางไข่สม่ำเสมอทั้งคอน ผลิตผึ้งงานมีคุณภาพ เป็นนางพญาที่แข็งแรง นางพญาผึ้งโพรงมีความสามารถในการควบคุมและผลิตผึ้งงานได้มีประสิทธิภาพ ให้สังเกตว่าถ้าพบว่าการวางไข่ลดลงมาก หรือนางพญาพิการ ควรทำการเปลี่ยนนางพญา อาจจะใช้หลอดนางพญาภายในรัง หรือใช้หลอดนางพญาจากรังผึ้งที่ดีมาเปลี่ยนค่ะ ค่ะวันนี้เราก็จะขอจบการอ่านหนังสือเสียงเพียงแต่เท่านี้ก่อนนะคะ EP หน้าเราก็จะมาขึ้นกันที่การเปลี่ยนนางพญาโดยใช้ Queen Cell หลอดรวงผึ้งแม่รังนะคะค่ะวันนี้ก็ขอบคุณในการรับฟังรับชมเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการลงคลิปดีๆต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ